สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ สวัสดี FC ที่น่ารักสุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้สาวกุ๊กจะมาอัปเดตในเรื่องของน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ จากที่เฮาไปเห็นอยู่ในกลุ่มบ้านฮัก หรือว่าอยู่ใน ตอตอ อยู่ใน YouTube อะไรต่างๆ เนาะ ที่เห็นมาในเรื่องที่น้องโดนดึงหน้าเวที แฟนคลับบางคนก็ไม่พอใจ แต่แฟนคลับบางคนก็เข้าใจว่าคนนั้นเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะดึง เขาเอ็นดูน้อง เขารักน้อง แล้วเขาอยากจับมือน้องเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ เดี๋ยวมื้อนี้สาวกุ๊กจะมาอัปเดตงานของน้องอุ๋งอิ๋งก่อนค่ะ วันนี้วันที่ 10 น้องอุ๋งอิ๋งเนาะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็แสดงอยู่ที่บ้านศิลา ตำบลศิลา อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น น้องอุ๋งอิ๋งบอกว่ามื้อแลงมาให้กำลังใจอีหล่าหลายๆ เด้อจ้า นี่จ้า มื้อแลงทำการแสดงอยู่ขอนแก่นนะคะทุกคน แล้ววันนี้น้องก็โพสต์ส่งงานเช่นเดิมกับทุกๆ วันที่น้องออกมาส่งงาน พ่อๆ แม่ๆ ที่ให้รางวัลน้ำใจน้องเนาะ อ่ะ น้องบอกว่าส่งงานวันนี้ ขอบพระคุณที่เอ็นดูหล่า ฮักแพงหล่าตั้งแต่มื้อแรก จนฮอดมื้อนี้ พ่อๆ แม่ๆ ก็ฮักแพงหล่าอยู่ตลอด มื้อนี้พ่อๆ แม่ๆ มาให้กำลังใจหล่าหลายอีหลีจ้า ขอบพระคุณที่บ่ถิ่มบ่ป๋าหล่า มื้อนี้หล่ามีความสุขอีหลีจ้า ขอบพระคุณผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของหล่า ขอบพระคุณโอกาสดีๆ จากผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่สนับสนุนหล่า ขอบพระคุณพ่อโจ แม่นุช ย่าสุภาพ ลุงอำนาจ แล้วก็วงสาวน้อยที่มอบโอกาสให้หล่า ขอบพระคุณพ่อๆ แม่ๆ FC ที่ฮักแพงหล่าเด้อจ้า เพิ่นว่า เพิ่นก็แฮชแท็กพ่อนาย แฮชแท็กพี่ชายแอดมิน แฮชแท็กแม่บอม FC พ่อยุทธ แฮชแท็กพ่อต่อ แฮชแท็กแม่แตน แฮชแท็กพ่อสุภเลิกษ์ แฮชแท็ก FC พลังเงียบ แฮชแท็กพ่อคงนัด แฮชแท็กจากพ่อฮักสมานฮ่องกง แฮชแท็กตุ๊กตาด้านหน้าเวที แล้วก็แฮชแท็กมาลัยด้านหน้าเวที แล้วก็ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีที่มอบให้หล่า แล้วก็สิ่งของมากมายที่มอบให้หล่า อีหล่าฮักพ่อๆ แม่ๆ เด้อจ้า นี่เป็นความน่ารักของน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ ที่น้องออกมาส่งงานทุกๆ วัน แล้วก็ถ่ายคลิปถ่ายอะไรอ้อนแฟนคลับให้มาเบิ่งหม่องนั่นหม่องนี่แน่ แล้วก็ส่ง เนี่ยค่ะ มาดูพวงมาลัยนี่ก่อน พวงมาลัยจากพ่อๆ แม่ๆ FC นะ ที่ไปให้กำลังใจน้อง เนี่ยค่ะ พี่น้อง น้องก็ส่งงานทุกวัน ช่วงนี้น้องอุ๋งอิ๋งปังมาก ได้ทั้งของกิน ของใช้ ตุ๊กตาด้านหน้าเวที เนี่ยค่ะ น่ารักแฮง ออกมาส่งงานทุกวัน นี่แหละค่ะ ความน่ารักของน้องอุ๋งอิ๋ง เดี๋ยวเรามาดูในกลุ่มบ้านฮักเนาะ จะว่ายังไงบ้างเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋ง เรามาอัปเดตดีกว่า แล้วบ้านฮักของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ที่มีผู้ติดตาม 130,000 กว่าคนค่ะพี่น้อง อยู่ในกลุ่มนี้ไม่ใช่ คนที่อยู่ในกลุ่มนี้เนาะ สาวกุ๊กก็อยู่ในหั้นคือกันค่ะพี่น้อง เพราะว่าแฟนคลับน้องอิงน่ารักแฮง เวลาสาวกุ๊กไปแชร์ไปอะไรเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ อยู่ในกลุ่ม แฟนคลับก็อนุมัติให้ตลอดเลย แฟนคลับน่ารักมากๆ ผู้ดูแลกลุ่มน่ารักมากๆค่ะ แล้วโดนใจคำนี้มากค่ะ ขออนุญาตคุณพี่คนนี้นะคะ ที่ลงเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ เพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้อง บุญคือคิดดี พูดดี ทำดี บุญคือปฏิบัติดี บุญคือไม่อิจฉา บุญคือให้ไม่หวังผล บุญคือสดชื่นแจ่มใส บุญคือทานอยู่เป็นนิจ มีให้เห็นอยู่เสมอกับเด็กน้อยคนนี้ค่ะพี่น้อง เด็กน้อยคนนี้คนที่ทุกคนรักก็คือน้องอุ๋งอิ๋ง น้องอุ๋งอิ๋งจะเป็นคนที่มีจิตใจ มีจิตใจ มีบุญ การทำบุญน้องก็คือไม่เคยขาดค่ะพี่น้อง น้องอุ๋งอิ๋งกับแม่หน่อยกับพ่อเอกเนาะ จะทำบุญอยู่เรื่อยๆ ถ้ามีโอกาสน้องก็จะทำบุญอยู่ตลอด นี่ค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ แฟนคลับก็ได้ลงรูปเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋ง ไปทำบุญกับพระอาจารย์ <laughs> เนี่ย อู้ย รูปนี้สมางามแท้ค่ะ โอ้โห โอ้โห น่ารักมาก ยิ่งโตยิ่งสวยค่ะพี่น้อง เนาะ พู้นน่ะ ป๊าด แฟนคลับเพิ่นก็เก่งเด้พี่น้อง โอ้โห ทำเอฟเฟกต์ ทำไอ้นี่ แต่งรูปให้น้องอุ๋งอิ๋ง สวยอย่างนางงาม นางพญา หลุดมาจากวรรณคดีเนาะ พู้นน่ะ อันนี้น้องแต่ง โอ้โห สาวน้อย 100 ชุดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสาวกุ๊กจะมาเปิดวิดีโอที่น้องโดนดึงหน้าเวทีเนาะ วันก่อนเราก็เห็นอยู่ แล้วก็เป็นห่วงอยู่เนาะ เพราะว่าน้องน่ะ น้องอุ๋งอิ๋งน่ะเป็นคนตัวเล็กมากค่ะพี่น้อง ขอร้อง ขอร้องคนที่อยู่หน้าเวทีอยากจับมือน้องจริงๆ อ่ะ ให้ระวังหน่อยค่ะ ถ้าคุณดื่มมามึนเมาอย่างเงี้ยก็ไม่น่าเนาะ ไม่น่าไปจับหรอก ถ้าอยากให้ทิปให้อะไรก็ให้เฉยๆ ก็บ่ต้องไปดึงไปหยัง เพราะว่าน้องก็เป็นคน เป็นเด็กน้อยที่ผู้น้อยแหม เพิ่นก็สิบ่มีแฮงต้านเนาะ คันสำหรับผู้ชายไปดึงแหมเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ สาวกุ๊กสิเปิดคลิปให้เบิ่ง อ่ะค่ะ นั่นดิ จับมือ เออ จับได้อย่าดึง
อุตส่าห์ลูกสาวให้ดึง ให้จับ สุดดึง
อืม
ถ้าเกิดว่าศิลปินหล่นลงมานี่ ไผสิรับผิดช
เสียงบ่าวคำดวง
ทางคณะกรรมการรับรอง
บ่าวกด
นะครับ พอ
เฮ็ดบ่ได้เด้อ ใครเห็นอีกเทื่อนึง ผมขอหัวมาออกไปทันที
เรากำลังร่วมสนุกกันด้วย
ถ้ามีอีกครับ ผม
เดี๋ยวเชิญ
หัวมาออกไปทันที
ท่านคณะกรรมการมาที่หลังสองเพลง
ศิลปินลดลงมาเนี่ย ศิลปิน
อ๋อ อีพ่ออย่าดึงลูกสาวแฮงเด้อ อีพ่อลาวก็ฮักของลาวอยู่ค่ะ
พอแล้วอาจสิฮักกันละ เราเมา เราก็สิฮักกันละ
นี่เนาะพี่น้องเนาะ จากที่เห็นคลิปว่าพ่อลาวไปดึงน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ เกือบตกเวทีเนาะ ก็บ่ถึงว่าอันนี้ดอกพี่น้อง แต่ว่ากะกระชากนิดนึง แต่ว่าคนข้างๆ คนรอบข้างกะระวังไว้อยู่ค่ะ เพราะว่าเห็นพ่อลาวเมา หรือว่าลาวดื่มมาหนักเนาะ ลาวกะอยากจับมือลูกสาวแหน่ แต่ว่าลาวกะเป็น FC อีหล่านั่นล่ะเนาะ แต่ว่าบางคนกะอย่าสิไปว่าลาวเถาะ แต่ว่าเฮาก็อยากเตือนแหม ก็บ่แม่นว่าเป็นแต่ผู้นี้นะคะ ผู้อื่นจั่งซี้แหม ให้ระวังแล้วก็เซฟไว้หน่อย ความปลอดภัย เพราะว่าศิลปินไม่ใช่ว่าแค่น้องอุ๋งอิ๋งนะ ศิลปินทุกคนเนี่ยก็คือเจอมาหลายคนแล้ว ถ้าตกเวทีมานี่ก็คือลำบากเลยนะคะพี่น้อง น้องอาจจะถึงขั้นเข้าโรงพยาบาล ทำการแสดงไม่ได้จั่งซี้แหม ทำงานบ่ได้จั่งซี้แหม มันก็ส่งผลในหลายๆ เรื่องหลายๆ อย่าง แล้วก็มันก็สิเฮ็ดให้เจ็บตัวไปนำนั่นแหละพี่น้องเนาะ ก็เซฟไว้แหน่ เพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งน่ะเป็นคนตัวเล็ก แฟนคลับเข้าใจอยู่ว่าแฟนคลับอยากจับมือ อยากให้กำลังใจ อยากจับมือ เอ็นดูน้อง ฮักน้อง แต่ว่าเจ้าก็ควรระวังแหน่ ระวังเรื่องความปลอดภัยหน่อย ให้เซฟหน่อยนะคะ ฝากเตือนไว้นะคะ แล้วก็มื้อนี้สาวกุ๊กก็ขอฝาก FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อย เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้สาวกุ๊กได้ทำคลิปดีๆ ต่อไปเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะ เอาเป็นว่ามื้อนี้สาวกุ๊กก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย